นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณไถมาเจอคลิปนี้ นานมาแล้วพระสองรูปเดินทางกลับวัดในวันที่ฝนตกปรอยๆ ระหว่างทางได้พบกับหญิงชรานั่งอยู่บนพื้น หญิงชรามาหาสมุนไพรในป่า แต่เพราะพื้นมันลื่นจึงได้ไถลล้มลง ที่ขามีแผลบาดเจ็บเลือดออก เธอเดินกลับหมู่บ้านไม่ไหวจึงได้นั่งตากฝนอยู่ตรงนั้น พระที่มีพรรษามากกว่าได้มองบาดแผลของหญิงชราผู้นั้น และตัดสินใจอุ้มหญิงชราขึ้นมา และเดินทางไปส่งนางจนถึงหน้าหมู่บ้าน พระที่มีพรรษาน้อยกว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็กระวนกระวายใจ แต่ก็ยังไม่พูดอะไร กระทั่งตกดึกคืนนั้น พระหนุ่มร้อนใจทนไม่ไหว ได้ขอเข้ามาปรึกษาหลวงพี่ หลวงพี่ว่ามันเหมาะสมแล้วหรือที่หลวงพี่เป็นพระผู้ใหญ่ แล้วไปอุ้มสีกาแบบนั้น หลวงพี่หันมานิ่งๆ พร้อมกับพูดว่านี่ท่านกำลังพูดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้าหรือ พระหนุ่มก็พยักหน้ารับ หลวงพี่จึงได้ตอบกลับไป ช้าๆชัดๆว่าสีกาผู้นั้นหลวงพี่อุ้มขึ้นมาก็จริง แต่ก็วางไว้หน้าหมู่บ้านตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วทำไมท่านถึงยังไม่วางสีกาลงบ้างล่ะ และนั่นแหละครับสามสิ่งที่ควรจะปล่อยวางในปีนี้ หนึ่ง วางความผิดพลาดในอดีต หากเราได้เรียนรู้และได้บทเรียนแล้ว ก็แค่อย่าทำซ้ำ แต่อย่าแบกมันไว้เป็นตราบาป ให้มันผูกมัดคุณจนคุณไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ สอง วางความกังวลในอนาคตเอาไว้ แม้การคิดเยอะและวางแผนเพื่ออนาคตจะเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่ากังวลมากจนทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายกลายเป็นไม่ได้เริ่ม จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดด้วยความรอบคอบ แล้วเดินไปข้างหน้าด้วยความหวัง สาม วางคนบางคนไว้ในอดีตซะ ถ้าคนคนนั้นทำให้เราเจ็บปวด จงปล่อยมือจากใครบางคนไป แล้วเราจะได้มีมือที่ว่างพอไปจับมือกับคนใหม่ที่เขาอาจจะดีกว่าเดิมนะครับ การวางบางสิ่งอาจจะดูเป็นเรื่องยาก แต่การไม่ปล่อยวางจะทำให้ชีวิตยาก ปีใหม่แล้ว ขอให้คุณได้เป็นไทยมีอิสระจากเรื่องราวที่ผูกมัดคุณในปีที่แล้วครับ สวัสดีปีใหม่ครับ